เอาแนววางโทรศัพท์ไปเดี๋ยว เออโจ๋ เออเดี๋ยวเปิดเพื่อน โอ้ย
แม่กูนี่มึงเป็ด
เออตัวเอาเก้าอี้มาเนี่ย พ่อแม่พี่น้อง คำชะโนด
เอากี่มา
คำชะโนดไปทางไหน
มือสั่นเบิดอุ้ย
อุ้ยอุ้ย
ปานน่ะนะ
ได้ลอตเตอรี่ล่าง57หลายใบมากทุกคน ฉันถึงรางวัลที่5ใบโอ้ยพ่อแม่พี่น้องฉันถึงรางวัลที่5ใบพ่อแม่พี่น้อง อุ้ยกูตรวจมาได้แล้วอยู่
บอกว่าเดี๋ยวหาแล้วกัน4 3 2
ทุกคน
โอ้โห
ฉันถึงรางวัลเนี่ย พ่อแม่พี่น้องครับจะหน่อยไปทางไหน ฉันว่าจะว่าแล้ว
562066
ทุกคนเนี่ยไหม เฮ้ยพ่อแม่พี่น้องเว้ย ยายอันนั้นที่เน็ตไปเบาในไร่สดว่าเราจนมากราบเน็ตว่าอยากได้ยังว่าเราให้เน็ตว่าฉันถึงหาไปฉันตรวจประท่านเลี้ยวอยู่ เราบอกว่าเอารางวัลไปเนี่ยเราว่าฉันไม่เคยดึงลอตเตอรี่ กูก็ตรวจไปเฮ้ย ยายอันนี้ ฉันถึงรางวัลที่5ใบบนใครกูตะว่า800พ่อแม่พี่น้องอุ้ยฉันบอกเคยถึกมันเป็นถึงรางวัลที่หนึ่งหามึง จัวโทรศัพท์มากูตรวจเนี่ย แม่โทรศัพท์สีเขียวไอ้เนี่ย เดี๋ยวตรวจอีกก่อน โอ้ยเรียกอันนี้ก็มาอยู่ทางหน้า โอ้ย เพิ่งจะนับ5775 5775ไปทั้งใต้ดินทั้งบนโอ้ย7557ได้เท่ากันนี่ ได้ลอตเตอรี่น้ำใต้ดินน้ำเฮ้ยพี่น้อง เฮ้ย บัว บัว
ถึงแต่เมื่อวานนี่
หมู่บ้านนี่ก็ถืออีกเฮ้ยพี่น้อง โอ้ย ยายแล้วก็เทิงกราบเทิงไหว บ่อยากได้ดอกแต่ว่าเราบอกว่าซอยยายแหน่ยายขายบ่ได้แล้วว่าก็เลยเอามาตรวจเธอแหละก็ตกใจแม่นอยู่บ่วะ
ว่ายายเหลยเด้อเพราะว่าเมื่อวานได้ละ
รางวัลนี่หาอุ้ยสูงคำชนไปทางไหนพ่อแม่พี่น้อง800เลข100,000เฮ้ยเฮ้ย ตายละ หามึง ตรวจก่อนตรวจก็เด้อตรวจก็เด้อ
ลูกกระถือลูกมาถือ แต่ลูกมาถือค่ะที่บาทดูทองกะไม่พกกับวะเออ ที่แรกมันใส่ตัวละ ร่อยมันก็เละบ่ลง
อุ้ย
เลขลงหาย
สีซอก
ลง50 บาท
โอ้ยพี่ฟอยเป็นไงพี่ฟอย เรียนได้ลอตเตอรี่57เยอะมาก
อีพอขันคืนเงินบ่เป็นเอาไปได้อีพอสิคืนเงิน
โอ้ยมานั่งตรวจเลนซื่อๆไม่ได้เห็นอย่างเลย อุ้ยบ่ค่อยถูก วันนี้จะไม่วางฮานอยนะทุกคนขออนุญาตบ่วางฮานอยเด้อ ปาดปู เนี่ยน่ะก็ยัดใส่มือขับพะโล โอ้ย ตายละตายละกู
มันเลขอ่าน
เลขกะอันเลขหาเจนะมันอันไงแต่ว่าเดี๋ยวลอตเตอรี่มาอุ้ยพ่อแม่พี่น้องข่อยบ่เคยถึงรางวัลที่ห้ารางวัลหีแตกยังกับบ่เคยถึงน้ำเขา
กินบะมือสั้นล่ะว่าบริ
อีตาหัวตะกีหาเจ็ดก็แล้วก็เลยว่าอุ้ยลอตเตอรี่อะไรเดี๋ยวไปตรวจก่อนไปคำชะโนดมามันว่า พ่อแม่พี่น้อง เฮ้ย ทุกคน มาพี่ ผู้ใดว่างกับเมื่อวานปุยพี่มันหมาน้องสาวขอบคุณค่ะอุ้ยซื้อฉันจัน
จะด่าว่า
รางวัลที่หาไว้1 ล้านยังไงมันได้แค่500,000โอ้มันได้แค่100,000
รางวัลที่สอง
หาไปในแสนเดียวตอนแรกเอาหน่อย
ต้องคอยไหม
โอ้ย
ส่งไป
ถ้ากูตรวจหอดใสล่ะ กูซอก อุ้ย ขอบคุณค่ะทุกคน
ถ้าเรียนอาจารย์แม่
เดี๋ยวที่เข้าไปเหรอ
โอ้ยเขาเอามาตรวจให้
อ๋อไม่ใช่ใบนั่นใช่ไหม
โอ้ยเธอไม่ได้ซื้อ66แล้วสิว่าใบนั้นใบนี้อย่างสาว
ก็เอิญ
ฉันพี่ซื้อ เรามานางกราบเนตอุ้ยอย่ากราบอย่ากราบเนตว่าเนตบอกเราย้ายไปเป็นอย่างเดียวซื้อซอยก็เลยว่ามืออื่นเนี่ยก็ถึงเด้ออะยายหยิบให้เด้อรางวัลนี่เอาไปขึ้นรางวัลแล้วว่ะฉันก็โอ๊ยสาธุเด้อยายฉันก็เลยว่าฉันก็เลยติบเราไปเลยเต็มที่ ยายกำไรไปเลยนะก็เจ้าขายไปชุดเด้ คนอันคนมีก็มีไปหนาแมนอยู่ค่ะ อุ้ยสูมาตรวจซอยกูเนี่ยกูมือสั่นหมดละนี่โอ้ยโอ้ยพี่น้อง คอยสิซอก โอ้ย ผู้ใดละมาสร้างฟ้าฝันเห็นกูสุ เบิ้งเหือเขาจนแตกเจ้าเบิ้งเจ้าเบิ้งเหือเขาจนแตกเขาบ่เคยถือก โอ้ย โอ้ย
อุ้ย245 425สลับกัน
ของกูกับสลับเด้อ แม่นค่ะหนูเพิ่งตรวจ ลอตเตอรี่57หนูได้57กับใต้ดินหนูก็ว่าปังเราเด้หนูมาตรวจ
บาร์บีคิวแล้ว3,000
เออเอามาเลยแดกให้มันท้องแตกโหลด
จ้าได้บาร์บีคิวแล้ว
อุ้ย โฟ ขอจิตล่ามันจะเบิ่งหมดแรงนี่ล่ะ อุ้ยว่าไม่พี่น้องฉันบ่เคยถึงลอตเตอรี่
บ่ต้องลาไปห้าวซ้อมเลยไอ้จ่าซ้อมให้ แต่กระจ้าผู้ตีนมาแตงน่ะ
ขอบคุณค่ะ57 57นี่เป็นเลขเน็ตมักเน็ตคำนวณไว้ตั้งแต่เลข59ออกและเน็ตบ่เอา58เพราะว่าเน็ตบอกว่าเห็นอยู่บอกที่เน็ตว่าเรื่อง7เสียน8เสียนนั่น579หันเน็ตว่าโอ้ย57อย่าออกเด้อมันตรงกับเลขอันหลายหนูได้รางวัลที่5 5ใบค่ะร้านว่าอยากไปหาเนี่ยพี่ส้มมาเร็วมาเร็วมาเที่ยวเร็วบ่ต้องเอาเงินมาแต่โตเด้อ จัดการให้เอง จัดการให้เองไปนอนโรงแรมหรูๆ
ฟังแล้วฟังแบบสุดยอดปุ๊บเสื้อไผ่แห้ง
เนี่ยเธอคือปะ
ก็จริงนะ
พี่ฟอย57น่ะหนูซื้อทันตอนมันเต็มพี่หนูได้เต็มอ่ะ57ก็ถูกเบิ่งเฮือนเนี่ยจนแตกทุกคนเขาบ่เคยถือรางวัลที่หารางวัลที่ยังเขาก็บ่เคยถือ มาส่งนี่ถือดีครับถือมาตั้งแต่ลาวตั้งแต่น้อยฮะลาวเมื่อวานเราก็ถูกกันนะฮานอยก็บนล่างนะฮานอยก็ถูกนะพี่ ฮานอยก็ได้หลุด8หลุด9แล้วก็78แล้วก็89เบิ้งเมื่อวานนี่ใบชมพูมันมีมันมาจริงๆพี่ช่วงเนี้ย สมกับกูไปเฮ็ดบุญอยู่กูไปโยกสร้างตอนแรกโยกสร้างบ่ขึ้นกูก็ว่าให้ปูเลยล่ะ ห่วยคันบ่ให้ถือก็สิบ่มาก็สิบ่เฮ็ดบุญให้เด้กูว่า ถืออีหลีสงสัยปูละยาน ก็เลยว่าพูดเล่นนะปู่เลยว่าเว้าเลี้ยวก็เว้าในใจอีก อุ้ยมานี่เห็นเนี่ย กูซื้อ99 99กูก็ซื้อ โอ้ยยายอันนี้รางวัลที่หาอยู่น้ำเจ้ารางวัลที่5อยู่คำชะโนด ทุกคนรางวัลที่หาอยู่คำชะโนด ฉันบ่เคยถือ ขนลุกเน็ตมาส้นแก้วไม่ยายทรายจะเน็ตไปบอกอย่างอยู่หันไปไวมาโคลา ก็ไม่ได้กินหลายมือแล้วคอยสบายสักจะปู หลังจากมือเลขออกคอยจังสิกินคอยวะคอยปังบ่ โอ้ ถูกบอทุกคนมือนี้งดว่างฮานอยเด้อ ฮานอยนั่นมากอันมาก57อยู่มือนี้57เฮงมาก หนูชอบ57อยู่ฮานอยตามนั้น110ปูหัน